วันนี้ฮะเราจะมาใช้สูตรคืนชีพไม้ผลที่ให้ผลแล้วเหี่ยวคาต้นนะเพื่อนนะเรามาดูวิธีที่ผมใช้ผมใช้ฮิวมิกกับไตรโคเดอร์มานะครับผม ฮิวมิกกับไตรโคเดอร์มาเนี่ย ใช้ระยะเวลานิดนึงนะพี่นะอย่างละ1ช้อนนะครับผม1ช้อนโยเกิร์ตนะ1ช้อนโยเกิร์ตนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังจากที่ใช้ไปแล้วอ่ะใช้ไปแล้วประมาณ15 วัน นะฮะเราไปดู สิ่งที่เขาให้มา จะเป็นน้ำดำๆแบบนี้นะฮะคนนิดนึงนะพี่นะ คนนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผมทำไว้แล้วนะฮะ ตัวนี้นะพี่ๆคือต้นน้อยหน่าที่ให้ผลแล้ว พอจ่ายผลปุ๊บก็กลายเป็นสีดำเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม นี่เห็นไหมด้านบนยังเป็นสีดำอยู่ แล้วใบอ่อนไม่แตกเพราะว่าผมปลูกในวงบ่อที่ข้างล่างเป็นปูนนะฮะเป็นปูนเลย เป็นเศษปูนนะฮะอันเนี้ย เนี่ยเขาแตกใบใหม่ แตกใบใหม่หลังจากที่ผมใส่ฮิวมิกกับไตรโคเดอร์มาพี่ๆดู แตกใหม่พร้อม อะไรพร้อมผล แล้วปีนี้เป็นผลผลิตที่ เยอะมากๆหลังจากผมใช้ไปแล้ว 15-20 วันนะฮะเนี่ยใช้จะเป็นน้ำแบบนี้นะพี่นะ ใช้แบบนี้แล้วก็ราดไปเลย ราดไปที่โคนไปเลยนะครับผม อันเนี้ยที่แก้วที่ติดแก้วเนี่ยแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่ามาใส่ได้อีกรอบนะพี่ๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องไม้ผลออกผลมาแล้วเป็นสีดำแบบนั้นนะฮะ เห็นไหมเอ่ยเป็นสีดำแบบนั้นอ่ะ ใช้สูตรที่ผมบอกรับประกันว่าเห็นผลแน่นอนโอเคครับไปแล้วครับ